โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ภูมิใจเสนอ
ตะลุย ตะลุยโรงหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับตะลุยโรงหมอครับวันนี้เราจะคุยคุณหมอนะ
ครับ ลุยลงหมอ ครับ
ฮะเกี่ยวกับเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับมีวิธีการป้องกันยังไง
ป้องกันยังไง
นะฮะสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพบคุณหมอแล้วก็คุยกัน
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าโรคนี้ก็ถ้าเกิดเป็นก็จะ
ก็ อันตรายนะอันตรายเหมือนกันนะ
คือมันไม่ถึงกับถึงชีวิตไงแต่ว่าก็ทรมาน
แต่ว่ามันเรื่องของทรมานครับ
นะฮะ
ไป
เชิญครับ
จ้ะ
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่อง โรคข้อเข่าเสื่อมกันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากคุณหมอกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สิทธิพรอรพินศัลยแพทย์กระดูกและข้อ
เกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมครับคุณหมอครับก็อยากจะรู้ว่าข้อเข่าเนี่ยไม่ทราบว่าชิ้นส่วนไหนครับที่มันเสื่อม
ครับ ก็จะอยากให้ดู
ฮะ
โมเดลหน่อยนะฮะ
ขอชมเลยนะฮะ
ครับ
ครับข้อเข่าคนเราก็ประกอบไปด้วย3ส่วนด้วยกันนะฮะ
ครับ
คือส่วนอันนี้ลูกสะบ้านะฮะอันนี้คือลูก
อ๋อ
บ้าง
สะบ้า
นี่ด้านหน้านะฮะ
ครับลูกสะบ้า
ข้างในมีกระดูกอยู่ก้อนหนึ่งเป็นลูกสะบ้า
ครับครับเป็นลูกสะบ้า ซึ่งอยู่ในกล้ามเนื้อต้น
อ่า
ครับ
ขานะฮะ
ครับ
แล้วก็มีข้อด้านใน
เดี๋ยวนะโทษนะคุณหมอฮะไอ้
อันนี้เป็นกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อนะฮะนี่
ครับอันนี้เป็นเอ็นนะฮะ เป็นเอ็นที่ต่อจากลูกสะบ้านะครับแล้ว
ครับ
อ๋อครับ
อันนี้เป็นส่วนที่อยู่ด้านในอันนี้ที่อยู่ด้านข้างหรือด้านนอกนะครับ
ครับ
ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วข้อเข่าเราแบ่งเป็น3ส่วนคือส่วนที่อยู่ด้านหน้า
ครับ ฮะ
และอยู่ด้านในและอยู่ด้านนอก ที่เสื่อมเนี่ยมันจะเสื่อมอันนี้ก่อนนะ
อ๋ออันนี้ก่อนเลย
คือส่วน อันนี้ก่อนเลยครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับการใช้งานอัน
โอเคครับ
อ๋อครับครับครับ
นี้มันจะเสื่อมก่อนเพราะมันมีการวิ่ง มีการถูนะ
อืม
อ๋อ
ครับ
ฮะฮะโทษนะคุณหมอฮะ
นะฮะ
อืม
ไอ้ที่คุณหมอว่าก็คือที่เป็นแบบท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะฮะอันนี้นะฮะก็คือว่าเป็นข้อไอ้ตรงที่เสื่อมคือตรงนี้อะฮะ หรือตรงนี้ฮะหรือ N นี้
ก็ส่วนสองส่วนนะคือผิวด้านนี้ด้านใน
ผิวด้านนี้
กับ
ดูนะฮะ
ผิวด้านนี้นะฮะ
กับผิวด้านนี้
กับผิวด้านนี้นะครับ
คือพอมันคือตอนนี้จริงๆแล้วเราจะมีอยู่แต่มันก็ถูกันไปถูกันมา
ครับใช่ครับ
มันก็ถูกันไปถูกันมาอยู่อย่างนี้
ครับ
จนวันหนึ่งก็เหมือนแบบผ้าเบรกอะนะมันก็หมดไปอะไรเงี้ยนะคุณหมอนะฮะ
ก็สึกไปเรื่อยๆครับ
มันก็สึกไปทีนี้เนี่ยคุณหมออย่างอันเนี้ยมันเสื่อมแล้วผมพอเข้าใจแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรรองอยู่เลยถูกไหมฮะ
ครับ
เหมือนมันถูกันเลยแต่อันนี้มันมีไอ้หมอน
ลอง
ครับ
กระดูกอ่อนรองข้ออยู่เนี่ย
แต่ว่ามันไม่ได้ลองทั้งหมดนะฮะลองเพื่อเพิ่มเป็นด้านขอบมันลองเป็นขอบเฉยๆเพราะฉะนั้น
ครับ ฮะ อ๋อครับ
เวลาที่เรางอมากๆส่วนข้างล่างนี่มันก็จะมากดเยอะนะฮะแต่เวลาที่เรายืนเนี่ยส่วนก็มันก็จะเปลี่ยนจุดนะฮะ
อืมฮะฮะ ฮะ
ฉะนั้นพวกนี้เวลาที่เรามากๆเข้ามัน
อืม
อ๋อมันก็เสื่อม
ก็จะสึกไป
อย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่าโรคข้อเข่าเสื่อมนั้นโดยมากจะเกิดขึ้นกับกระดูกเข่าบริเวณด้านหน้าหรือที่เรียกกันว่าลูกสะบ้าก่อนครับ เพราะเมื่อคนเรางอเข่า ผิวของกระดูกลูกสะบ้าจะถูกับผิวของกระดูกขาเราไปเรื่อยๆจนเกิดการสึกขึ้นได้นั่นเอง และนอกจากกระดูกลูกสะบ้านั้น เราก็ยังมีกระดูกอ่อนมาคั่นกลางกระดูกขาทั้งสองชิ้นของเราอีกด้วยครับ โดยจะแบ่งเป็นตำแหน่งด้านในขากับด้านนอกขา และถ้ากระดูกขาเกิดไปกดทับหรือเสียดสีเจ้ากระดูกอ่อนนี้บ่อยๆ กระดูกอ่อนนี้ก็อาจสึกไป จนทำให้กระดูกขาทั้งสองชิ้นมาถูกัน ซึ่งก็จะเกิดเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมได้เช่นกันครับ
ข้อเข่าเสื่อมนี่ก็คือว่ามันมีสาเหตุใหญ่ๆ2อย่าง
ครับ
ก็คือที่เรียกว่าปฐมภูมิเข้าใจคำว่าปฐมภูมิไหมฮะ
มาก่อน
ปฐมภูมิก็คือว่าสาเหตุเกิดที่นี่เลย
อ๋ออ๋อครับมัน
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นส่วนมาก
จะปฐม ครับ
ก็จะเกิดจากตามวัยนะฮะอายุที่
อ๋อครับ
โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคุณหมอฮะอ๋อครับครับครับ
ครับอายุที่เพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้นะฮะ ใช้งานมากลุกนั่งบ่อยๆ
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
การ
อ๋อ
เหรอฮะ
ขึ้นลงบันไดมากๆพวกนี้
อ๋อ
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นการออกกำลังกายบางชนิดซึ่งเราจะไม่นิยมให้ทำแล้วใช่ไหมเช่นการทำสควอตจัมป์
ครับ อ๋อเหรอฮะ
สกอตจัม
ก็จับนี่จับ
ที่
อย่างนั้นนะ
ศีรษะ
จับอย่างนี้ที่จับอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็
ใช่
อย่างนี้อย่าง
โยกไป
ใช่ใช่ฮะอย่างนั้นแหละฮะ
นี้
อันนั้น
เพราะอะไรฮะเพราะอะไรฮะ
อันตรายมากเพราะว่ามัน
อันตรายฮะ
เป็นการทำลายผิวข้อได้อย่างมากนะครับ
หมอที่ขาผมเลยได้ไหมฮะสมมติว่าผมสกอตจัมลงไป
ได้ สมมุติในท่าที่คุณ
เฮ้ย ลงมาอย่างนี้
กิ๊ก งอตอนนี้แล้วกำลังจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยนะ
จะขึ้น
ครับ
ในท่า90องศานะฮะ
เปิกนี้
เอาตรงนี้นะฮะตรงนี้
ฮะ
คุณกิ๊กหนักเท่าไหร่
ผมหนัก105
105 ต้องเอา6คูณนะฮะ
ครับ คูณไปก็ประมาณโอ้โหเท่าไหร่วะโอ
ก็เป็น 900 กิโลก้รัมนะฮะ
900
ที่
เหรอฮะ
มัน
ที่มันบดเข้าไป
แรงบด
อ๋ออย่างนี้
เพราะนั้นถ้ายิ่งน้ำหนักมากก็ยิ่งมีปัญหามากประการครับ
แล้วเมื่อกี้ปฐมภูมิ
ทุติยภูมิ
คุณติยภูมิคือแบบว่า
อีกอย่างนึงมีสาเหตุนำมาก่อน อย่างเช่นคนไข้ได้รับอุบัติเหตุและมีกระดูกแตกเข้าไปในข้อ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็มันก็จะทำให้เกิดการเสื่อม
อ๋อ
ครับ
ประการต่อไปก็คือว่าเสื่อมจากโรคข้ออักเสบบางชนิด
อืม
อืม
เช่น
เช่นอะไรครับ
โรค
พวกรูมาตอย
รูมาทอยด์
อ๋อ
โรคเกาต์นะฮะแล้วโรคข้ออักเสบอีกหลายๆอย่างแล้วพวกนั้นจะเสื่อมหมดเลยคือจะไม่ไล่แบบที่เสื่อมตามวัยหรือจากการใช้งานนะครับ
อื ม อืม ครับ
สรุปว่าสาเหตุของโรคข้อเข่าเสื่อมนั้นแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้2กลุ่มดังนี้ครับ 1. ปฐมภูมิ คือเกิดขึ้นตามวัยหรือใช้งานข้อเข่ามากเกินไป หรือแม้แต่การใช้เข่าผิดวิธีเช่นลุกนั่งหรือขึ้นลงบันไดบ่อยๆซึ่งคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะเข่าก็จะรับน้ำหนักมากขึ้นด้วยครับ 2. ทุติยภูมิ คือเกิดอาการข้อเข่าอักเสบโดยมีสาเหตุอื่นนำมา เช่น อุบัติเหตุหรือโรคข้อเสื่อมบางชนิดครับ
คนที่เริ่มเสื่อมแล้วอาการมันจะมีบ่งบอกไหมฮะว่าเฮ้ยนี่เรา
ขาเราเสื่อมแล้วเริ่ม
ถ้าเป็น
เสื่อม
เออ
น้อยๆเนี่ยส่วนมากอาการพวกนี้ก็จะเริ่มในวัยสักประมาณถ้าโดยเฉลี่ยนะฮะก็
ครับ
ฮะฮะ
จะประมาณ50ขึ้นไป
อ่า
ถ้าใครเกินต่ำกว่า50แสดงว่าเป็นเร็ว
อ่าครับครับครับ
กว่ากำหนดนี่ก็จะมีอาการอะไรคนไข้ก็จะมีอาการเช่นมาบ่นเรื่องว่าตึง
ฮะ
ตึงขา
เวลาตึงที่ใต้ข้อพับเข่า
อ่
ครับ
แต่ทำไมถึงไปตึงข้อพับเข่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเป็นใหม่ๆเนี่ยข้อ
า ครับ
มันจะมีข้อบวม
อืม
พอมีข้อบวมเกิดขึ้นเนี่ยก็จะไปตึงด้านหลัง เหยียดเข่าไม่สุดคนไข้จะรู้สึกว่าตึงข้างหลังไปก่อนนะฮะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ถ้าสมมติว่าคนอย่างรุ่นพ่อแม่อย่างนี้เขาข้อเข่าเสื่อมแล้วอะไรอาการจะเป็นยังไงฮะความทรมานจะเป็นยังไง
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับระยะที่เป็นไงฮะ ถ้าเป็นระยะมากก็จะปวดมากโดยเฉพาะปวดด้านใน
อ๋อ
ปวดด้านในคือปวดด้านนี้ก่อนนะฮะเช่นว่าขึ้นลงบันไดแล้วท่านจะบ่นเรื่อยว่าเวลาขึ้นบันไดเนี่ยปวดไอ้
หัวเข่า
ใต้ลูกสะบ้า
ใต้ลูกสะบ้าโอ้สเปคไป
อืม
ใต้ลูกสะบ้านะครับ
ได้เลย ความรู้สึกจะได้เลย
แล้วก็จะปวดแนวข้อ
อ๋อ
ก็คือบางท่านก็จะบอกว่าแนวนี้เลย
แล้วก็ ครับครับ
แนวใต้นี้เลยนะฮะ
เออ
แนวใต้นี้เลยแล้วข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจะเป็นข้างเดียว
ครับ
ครับครับครับ
อาการเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นพร้อมกันสองข้าง
เออแปลก
จะถึงแม้ว่าทางกายวิภาคอาจจะเสื่อมไปพร้อมๆกัน
ครับ
เลยฮะ
แต่ว่าอาการจะปรากฏข้างเดียวก่อน จะไม่พร้อมกันนะฮะถ้าพร้อมกันนี่เราให้นึกถึงโรคอย่างอื่น
เออ
ถ้าสงสัยอย่างนี้เนี่ยอย่างเราเนี่ยสงสัยแล้วจะลองตรวจได้ไหมครับ
ก
ลอง
็
สมมติอย่างผมไม่มีอาการหรืออะไรใดๆอย่างนี้
ได้ครับได้แต่ว่า ก็เพียงแต่ตรวจมาดูว่ามีอะไรผิดปกติทั่วปกติ
ทั่วไปว่าข้อผมเป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็น
ถ้าสมมติว่าสันนิษฐานว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมเราต้องเริ่มตรวจยังไงบ้างครับคุณหมอฮะ
อันที่หนึ่งก็ซักประวัติก่อนนะครับ
ฮะ
แล้วก็มาตรวจร่างกาย
ตรวจร่างกายยังไงบ้าง
ก็โดยการดูลักษณะของขานะฮะ
อ๋อ
เพราะว่าข้อเข่าเสื่อมว่าขาโก่งไหมอะไรเนี่ย
อืม
นะฮะแล้วมีทำอะไรอีกครับคุณหมอฮะ
ก็อาจจะเอ็กซเรย์
อ๋อ
ส่งไปเอ็กซเรย์ครับจะลองดูไหมฮะ
ลอง
ว่าปกติหรือเปล่า
ผมอยากรู้เหมือนกันเพราะขาผมนี่มันเบียดมันรู้เบียดเพราะไขมันหรือเปล่านะฮะ
ครับเดี๋ยว ครับ
เข้าไปดูข้างในเลยไม่แน่เลยอาจจะโก่งก็ได้นะ
เดี๋ยวกิ๊กต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะต้องเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนกางเกง
เปลี่ยนกางเกง ได้ครับได้ครับ
ครับ
เมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว พิธีกรของเราก็จะต้องเข้ารับการตรวจพื้นฐานจากคุณหมอกันล่ะครับ โดยเริ่มจากตรวจดูก่อนว่าขานั้นโก่งหรือไม่ เพราะถ้าขาโก่งเขาก็จะแบ่งการรับน้ำหนักได้ไม่เท่ากันนั่นเองครับ ซึ่งครั้งนี้คุณหมอบอกว่า ขาของคุณติ๊กกลิ่นสีนั้นมีการโก่งเล็กน้อย แต่ยังไม่ถึงกับเป็นอันตรายครับ หลังจากนั้นคุณหมอก็จะลองคลำบริเวณเข่าดูนะครับ ว่ามีการร้อนบวมหรือไม่ ซึ่งใช้บ่งบอกว่าเข่านั้นอักเสบหรือเปล่า ขั้นต่อไปคุณหมอก็จะให้ลองงอเข่าและยืดเข่าดูครับเพื่อฟังว่ามีเสียงกระดูกดังผิดปกติบริเวณเข่าบ้างไหม และต่อจากนั้นคุณหมอก็จะทำการคลำดูลูกสะบ้าว่าปกติหรือไม่ กดแล้วมีอาการเจ็บบ้างไหม แถมยังต้องตรวจเช็คความแข็งแรงของเอ็นเข่าอีกด้วยครับ
ถือว่าเข่าปกติครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องแต่ว่าเราจะต้องตรวจบางอย่างเช่นถ้าสมมติคนเป็นโรคเข่าเสื่อมเราอาจจะต้องส่งไปเอ็กซเรย์ดู
เพราะว่า อ่า
อ๋อ
ถ้าอยากจะดูว่าเข่าเป็นก็อาจจะไปแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาต้องมาดูนะฮะ
นี้ผม อยากจะดู ไป <laughs> อันนี้ผมเป็นพิเศษนะฮะท่านผู้ชมฮะขออนุญาตเป็นพิเศษแล้ว
แต่ว่า เป็นพิเศษเป็นพิเศษนะครับ
งั้นผมก็ไปเอ็กซเรย์ด้วยเลย
กันเนาะ
เปลี่ยน
โอเคแล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวมาพบคุณหมอต่อ
แต่มาคุยกันต่อครับเดี๋ยวเรามาดูผลกัน
มาพบคุณหมอ มาดูผล
ผลเอ็กซเรย์มาดูขอบคุณ
นะครับ
โอเค
ครับคุณหมอครับ
ครับครับ
เมื่อตรวจพื้นฐานเสร็จแล้วพิธีกรทั้งสองของเราก็ต้องมาทำการเอ็กซเรย์ข้อเข่ากันนะครับ ซึ่งก็จะต้องทำทั้งท่ายืน เพื่อดูว่าในขณะที่ยืนนั้นข้อเข่าที่ต้องรับน้ำหนักตัวยังปกติดีหรือไม่ และก็ต้องทำในท่านอนตะแคงเพื่อดูข้อเข่าด้านข้างเพื่อความแน่นอนอีกด้วยครับ
อ้าว
เรียบร้อยแล้วครับคุณหมอเรียบร้อยแล้วครับเอาขึ้นจอเลยนะครับคุณหมอนี่ของใครครับ
เรียบร้อยแล้วครับเชิญนั่งเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู ครับอันนี้ของนั่นของคุณติ๊กก่อนนะฮะ
ของผมก่อนเลยฮะ
ครับครับ
เป็นไงครับคุณหมอ
เดี๋ยวผมให้ดูด้านตรงก่อนนะครับดูให้ด้านตรงด้านหน้านะเรียบร้อย
ด้านตรง เอ๊ะแต่กระดูกออกมาไม่เห็นโก่งเลยคุณหมอ
ครับแต่ดู
นะฮะ
ครับแต่ดูเข่าอันนี้ก็มีโก่งนะฮะดูเต็มอันนี้มันไม่ไปชิดกันเห็นไหม
ครับครับเป็นไงบ้างครับคุณหมอครับ
เห็นไหมนะฮะอันนี้ถ้าดูจากขอบ จาก แนวข้อเนี่ยถือว่าใช้ได้นะฮะไม่มีผิดปกติอะไร
เออ
ไม่มีกระดูกที่มันยื่นออกมานะฮะกระดูกที่หรือบางทีที่เราชอบเรียกคือกระดูกงอก
ครับ
อ๋อครับครับ
กระดูกงอกไม่มีนะฮะอันนี้ไม่มีเลย
ไม่มีนะครับโอเคครับ
อันนี้ก็อัน
อันนี้
ต่อไป
นี้ข้อ
ด้านข้าง
นี่ขาซ้าย
ข้างซ้ายนะฮะ
ครับ
นี่ถือปกตินะฮะไม่ใช่ผิดปกตินะครับ
ครับครับ ครับ
ก็ถือว่ากระดูกเรียบร้อยดีเดี๋ยวผมขอไปที่
ขาขวา
กิ๊กนะครับ
สรุปแล้วคุณติ๊กปกติ
ปกติเข่าดีฮะ
ปกติ คุณกิ๊กบ้าง
แต่ดูผิวเห็นไหมดูช่องว่างของข้อต่อ
ฮะ
ครับ
เราเห็นอันนี้แต่ว่าข้อมันไม่ได้ลอยอยู่ห่างกันนะฮะ
ครับ
มันมีผิวกระดูกผิวข้อซึ่งอันนี้เอ็กซเรย์มันมองไม่เห็น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันถ้ามีกว้างก็ถือว่าใช้ได้
อ๋อครับ
แต่ถ้าชิดกันแสดงว่าไปหมดแล้วครับ
นี่หัวเข่าเป็นไงครับคุณหมอ
อันนี้ข้างขวานะครับจะเห็นว่าก็
ฮะ
คล้ายๆคุณติ๊กกันนะครับ
ครับ
ฮะ
เพียงแต่ว่าอาจจะมีแหลมๆนิดหน่อยนะฮะ
เอาแหลมๆเนี่ย
แหลมๆคืออะไรฮะคุณหมอ
อันนี้อาจจะใช้กล้ามเนื้อเยอะ บางทีใช้กล้ามเนื้อ
อาจจะเพราะว่าอ้วน
อาจจะไปทำอะไรเยอะ
เล่นกีฬาเกี่ยวไหมคุณหมอ
เกี่ยวครับ
เล่นรักบี้เล่นอะไรสมัยก่อน
เคยเล่นใช่ไหมฮะ
เคยเล่นครับ
อันนี้อาจจะมีแต่ว่า
อ๋อเหรอฮะ
แหลม
อันนี้ไม่ได้ถือว่าผิดปกตินะฮะ
อ๋อ
อันนี้ข้างซ้ายนะฮะ
นี่ข้าง
โอ้ครั้งนี้แหลมเปี้ยวเลยคุณ
เห็นไหมแหลมนะ
เออ
หมอ
ฮะแหลมเลยนะฮะแหลมเลยแล้วก็มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับ
ข้างงอ
เมื่อประกอบกับอาการประวัติซึ่งไม่มีปวดเลย
ครับ
ตรวจร่างกายไม่มีอะไรดูจากฟิล์มก็ ไว้ใจได้
ปลอดภัย
ทีนี้สมมุติว่าคนที่มีข้อเข่าเสื่อมแล้วเนี่ยเราต้องดูแลรักษาตัวเองไง
ครับ ครับ จริงๆแล้วคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ย
ฮะ
แพทย์เนี่ยมีบทบาทไม่มาก
อ๋อต้องอยู่ที่คนไข้
ต้องอยู่ที่คนไข้
อ่า
นะฮะแพทย์นี่เป็นเพียงแต่ผู้วินิจฉัยให้แล้วก็ให้คำแนะนำแต่ถ้าผู้ป่วยไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ
มันก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆ
อ่า
นะก็มีอยู่3ข้อใหญ่ๆ
ครับหนึ่ง
อันที่1น้ำหนักตัว
ไปลด
ควบคุม
ไปลดน้ำหนักอ๋อครับครับครับ
ต้องลด นะครับ แล้วก็ถ้ามีอาการแล้วลดน้ำหนักแล้วก็ข้อที่2สำคัญก็คือพักการใช้บ้าง
อ๋อ
ถ้าการใช้ยังไง
แล้วก็ให้ใช้ให้ถูกต้องนะครับ
อ๋อ
พักการใช้คือว่าง่ายๆเลย ซึ่งแต่ว่าคนส่วนมากจะไม่ค่อยอยากทำก็คือใช้ไม้เท้า
อ๋
อ๋อ
เนี่ย พอการใช้ไม้เท้าเนี่ยมันก็ช่วยเอาน้ำหนักออกไปพอสมควรเพราะเรามีเท้าที่3ใช่ไหม
อ
อ๋อครับครับ
ใช่ไหมมันก็ช่วยเอาน้ำหนักออกไปแล้วก็ลดการใช้ลงเช่นว่าไอ้ที่เคยปฏิบัติไม่ถูกต้องมาก็ทำให้ถูกต้องซะ
ครับ
นะฮะที่เคยชอบนั่งกับพื้นทำแล้วลุกๆนั่งๆก็เลิกซะไม่ขึ้นบันไดลงบันไดบ่อยๆเวลาขึ้นก็สมมติเราเป็นเพราะเราเป็นข้างเดียว
เช่น ฮะ
เวลาขึ้นก็เอาข้างดีขึ้นก่อน
อ่า
อ๋อ
แล้วเอาข้างที่มีอาการตาม
ครับ
เวลาลงก็เอาข้างที่ปวดลงมาก่อนเราเอาข้างที่ดีตามสลับกันนะฮะสลับกัน
ครับ
แต่การรักษาที่จะให้โรคข้อเสื่อมหายไปเนี่ย เป็นไปไม่ได้
อ๋อ
ความเสื่อมนี่เรายับยั้งไม่ได้แต่จุดประสงค์การรักษาคือทำให้อะไรให้เสื่อมช้าลง
ครับ อ๋อครับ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 
ให้เสื่อมช้าที่สุด อันนี้คือจุดมุ่งหมาย
อืมครับ
อย่างยิ่งยวดในการรักษา
ครับ
ข้อที่3คือการ บริหารในส่วนของข้อเข่าเพราะว่าข้อเข่า
ข้างที่เสื่อมเนี่ยนะฮะ
ข้างที่เสื่อมและก็ข้างที่ไม่มีอาการต้องไปด้วยกัน
อ่า
ต้องบริหารไปด้วยกัน
อืม
โอ้ยบริหารยังไงหมอ
ก็บริหารก็ง่ายๆเดี๋ยวผมแนะนำให้ทำ
ก็เราไม่อยากให้ขยับ
นั่งเก้าอี้สบายๆนะ
เอาผมนั่งสบายๆนะฮะ
นั่งพิงเลยนั่งพิงเลยครับ
นั่งพิงเลยเอานั่งพิง
นั่งให้ก้นชิดเลยครับแล้วก็เท้าสมมุติว่าจะบริหารข้างนี้ก่อนนะครับเหยี
ครับเพิ่มเหยียดขึ้นมา
ยดเข่าขึ้น ช้าๆพอนิ่งปุ๊บ พอนิ่งปั๊บเราก็ค้างไว้ประมาณ
เกร็งไว้
6-10 วินาที
ได้แรงตรงนี้
อันนี้เพื่อต้องการให้การ เพื่อให้กล้ามเนื้อด้านหน้านี่แข็งแรงนะมันจะได้กระชับให้เข่านี่กระชับ
ตรงนี้นะฮะ พอเรายกอย่างนี้ปุ๊บตรงนี้
อ่า
ครับ
เกร็งเลย
อ่า
ครับ
เห็นไหม
นี่กล้ามเนื้อก็ตึงเลยนะ
ครับ
ฮะบริหารวันละสัก
ก็เราค่อยๆเราก็อาจจะค่อยๆเซตขึ้นไปเซตตัวเอง
ท่าเดียวเลยท่า
อีกแล้วก็เสร็จแล้วก็สลับทำอีกข้างหนึ่งครับ
ทำอีกขั้นคือทำให้มัน
ทำอีกข้าง
balance ซ้ายแล้ว
สลับกันไปแต่อย่าทำสองข้างพร้อมกันนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
บางคนบอกว่ากลัวเสียเวลาทำมันสองข้างเลย
อ่า
โอ
เกิดอะไรขึ้นทราบ้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
ปวดหลัง
อ๋อ
ปวดหลังเพราะฉะนั้นการบริหารมันก็มีอีก3อันที่ต้องจำ
ครับ
ก็คือ1ถูกท่า
ฮะ
ถูกเวลาสม่ำเสมอ
ครับ
อันนี้ถึงจะได้ผล
อืม ฮะ
ครับ
แต่ไม่ใช่พรุ่งนี้ได้ผลนะฮะ อีกประมาณเกือบ3
อ๋อ
เดือนถึงจะได้ผลกว่ากล้ามเนื้อจะแข็งแรง
อ๋อ
ครับที
แล้วมีอีกท่าหนึ่งฮะท่าหนึ่ง
อีกท่าเลยฮะอันนี้หนึ่งท่าแล้ว
อีกท่าหนึ่งสมมติ ว่าเป็นเข่าซ้ายนะฮะ
ฮะ
สมมติเข่าซ้ายเราให้เข่าซ้ายเนี่ยเก้าอี้นี่ให้ลอยนิดหนึ่งนะฮะเก้าอี้นี่ให้เท้าลอยนิดหนึ่ง
ให้ขาลอยอ่ะครับ
เสร็จแล้วเราเท้าซ้ายเนี่ยดัน ดันดันเข้าไปให้เท้าขวาเนี่ยดันออก
อ่า
อันนี้เราจะบริหาร กล้ามเนื้อ
ข้างใต้
ข้างใต้ข้างหลัง
ครับ
เสร็จแล้วก็สลับกันฮะ
เสร็จแล้วสลับกัน 6 ถึง 10 วิ
ใช่ครับถูกต้องฮะ
สองท่าแล้วคุณหมอ
สองท่าเนี่ยพอเลยฮะ
พอแล้วนะฮะอ๋อ
พอเลยฮะแล้วตอนนอกนั้นจะไปเอ็กซ์ไซส์เพื่อร่างกายก็จะเอาท่าไหนก็แล้วแต่
คุณหมอฮะทีนี้สมมติว่าเขาข้อเข่าเสื่อมแล้วปวดทรมานนะผมเห็นคุณแม่ผมบอกว่าใช้วิธีการผ่าตัด ให้มาผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า
ก็มีหลายคือมันต้องขึ้นอยู่กับระยะที่เป็นด้วยเหมือนกัน
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นมากๆก็ต้องไปเปลี่ยนข้อเทียมเปลี่ยนข้อเทียมก็มีอยู่2แบบก็คือเปลี่ยนเฉพาะด้านเดียวกับเปลี่ยนทั้งหมด
ครับ
นะครับ
เปลี่ยนตรงไหนบ้างครับคุณหมอ
ก็เปลี่ยนอันนี้ผมขอโชว์ให้ดูอันนี้นึงนะครับ ก็คืออันนี้แบบเปลี่ยนทั้งหมดนะฮะ
ฮะ
ก็คือเราเอาผิวข้อทางด้านล่างนี้ออกหมด
ครับ
เอาผิวข้อทางด้านบนออกหมด
อืม
นะฮะแล้วก็ใส่ เหล็กเข้าไป
อืม
นี่ก็ใส่เหล็กลงไปนะครับแล้วบางครั้งอาจจะต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนไอ้ กระดูกสะบ้าด้วยนะฮะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้แสดงกระดูกสะบ้านะฮะ
ครับครับแต่ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะเลือกใช้วิธีการรักษา
ก็จังจะน้อยที่สุดไปก็คือจะเปลี่ยนเนี่ยต้องในกรณีที่ไม่ไหวแล้ว
ลักษณะไหน นะฮะท่านผู้ชมก็คงจะได้เรื่องได้ราวไปเยอะเลยนะครับสำหรับ จริงๆแล้วโรคนี้ก็เรื่องของการเสื่อมของอวัยวะนะ
ของ ร่างกายแต่ไงก็ต้องรักษาไว้ละก่อนนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นปฏิบัติตัวอย่างที่คุณหมอบอกดีที่สุด
ครับ ครับ
นะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับให้ความรู้กับเรานะครับ
ยินดีครับยินดีครับ ยินดีมากครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สิทธิพรอรพินขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าครับตัวลงหมอครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ